สวัสดีครับ ผมเอิร์ธจาก Channel เอิร์ธรู้โลกรู้ ก่อนที่จะรับชมรายละเอียดในคลิปนี้ขอให้เพื่อนๆช่วยกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ
อันนี้เราจะมาทำการเตรียมนะครับ เตรียมเชื้อ ข้าวฟ่างในการหยอดภูฐานทีนี้จะเห็นว่าของผมเนี่ยมันเป็นเม็ดเม็ดแก่แล้วนะครับ แก่แล้วกับผมชอบแก่ๆเนี่ยมันเดินดีนะครับ แล้วมันทนนะมันเหมือนกับว่ามันผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะ ทีนี้ ถามว่าถ้าเกิดบางคนเขาบอกว่าถ้าเขาซื้อเชื้อสมมติไม่ได้ทำเองนะสมมติว่าไม่ได้ทำเองบางคนไม่ได้ทำเชื้อเองก็ไม่ได้ไม่ได้ผิดนะครับเพราะว่ามันจะบางคนเขาซื้อใช้เขาก็สะดวกของเขาดีนะบางทีก็แปดบาทเก้าบาทอย่างเงี้ยมันก็สะดวกดีมีหลายยี่ห้อก็เลือกเอาที่ตัวเองคิดว่าเฮ้ยเจ้านั้นดีเจ้านี้ดี ผมก็แนะนำใครไม่ได้นะมันก็มีหลายเจ้านะอย่างเช่นอ่า ละลินนะครับ อ่าเชษ หรือจะเป็นไบโอเทค หรือจะเป็น อ่าอาจารย์คนนู้นอาจารย์คนนี้มีเยอะแยะที่เขาทำขายนะอันนี้ก็ไปซื้อเอาแปดบาทเก้าบาทเจ็ดบาทแล้วแต่เขาจะขายคุณนะครับเพราะขวดหนึ่งเนี่ยอันนี้ผมชอบแก่ๆหน่อยเพราะแก่หน่อยเนี่ยมันผมบอกว่ามันแข็งแรงมันเหมือนแบบมันเหมือนกับว่าถ้าเชื้ออ่อนเนี่ยมันจะตายง่ายเวลาหยอดไปเกิดอะไรขึ้นมามันก็จะไม่ค่อยทนนะ นะแต่ว่าบางคนก็ชอบเชื้อเด็กๆนะครับอันนี้พูดพูดถึงเชื้อนะไม่ใช่พูดถึงอะไรคราวนี้เราก็ นั่นเมื่อเราชอบแก่ก็ไม่ต้องซีเรียสอะไรครับถ้ามันตีไม่แตก นะครับแล้วเราเคาะคราวนี้ถามว่าอันนี้คือแผ่นอะไรคือแผ่นยาง อี วี เอ นะครับที่ทำตู้ตู้ยางหรือแผ่นรองเท้าอะไรยางรองเท้ารองเท้ารองเท้าอ่ารองเท้าเท้าแตะนะครับถ้าเกิดคุณไม่มีคุณก็เอารองเท้าแตะวางก็ได้นะครับนะคุณก็เอารองเท้าแตะหรือยางรถยนต์ก็ได้อ่ายางมอ่ายางรถรถยนต์นะครับมาวางแล้วคุณก็เคาะข้างๆยางอันนี้เวลาเคาะก็ต้องระวังนะครับนะเนี่ยเวลาเคาะก็คือเคาะทำไมเพราะที่จะตรวจเชื้อนะครับว่าเราต้องเคาะไว้ก่อนวันสองวันอันนี้ผมแค่วันเดียวแต่ถ้าเกิดให้ดีก็ประมาณสองวันก็ได้เคาะดูที่ว่า มันพอเวลารุ่งเช้ามาหรือวันสองวันเนี่ยมันจะเปลี่ยนสีไหมจากสีขาวเป็นสีเทาหรือเป็นสีเขียวไหมถ้ามันเปลี่ยนสีไม่เป็นสีขาวแสดงว่าเชื้อคุณติดเชื้ออื่นแล้วอันนั้นคุณก็ห้ามเอาไปหยอดก็เอาไปทิ้งเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณเคาะไปแล้วแล้วพรุ่งนี้เช้ามาดูหรือมะรืนมะรืนนี้มาดูอ้อสีมันปกติและดูการจับของ ของเม็ดแต่ละเม็ดด้วยนะครับเดี๋ยวว่ามัน มันเกาะกันไหมถ้าเกิดว่าตอนเช้าลุกขึ้นมาดูปุ๊บพอคว่ำขวดมาเม็ดปล่อยลงมาเลยเม็ดปล่อยลงมาเลยอย่างนี้ โอ้แสดงว่าไม่เกาะแล้วแสดงว่าเชื้อมันไม่แข็งแรงก็อย่าไปใช้นะครับเชื้อที่ดีมันพอเราหยิบขึ้นมาเนี่ยพอเราเคาะไว้วันหนึ่งแล้วเนี่ยเรามาดูแล้วเนี่ยมันจะต้อง เกาะกัน มันจะไม่ตกลงมานะครับมันก็จะเกาะกันก็แสดงว่าเชื้อมีความแข็งแรงเหมาะกับการเอาไปหยอดอยู่ อันนี้ เวลาเคาะคุณก็จับที่ขวดครับผมเคยก็ใหม่ๆสมัยก่อนผมเคยแตกคามือแล้วนะครับพูดถึงขวดนะครับแตกคามือแล้วมันก็เราต้องระวังหน่อยอันนี้เราก็เคาะก็คือเนี่ยครับเคาะอย่างเงี้ยเห็นไหมมันจะออกมาเป็นเม็ดๆแล้วเห็นไหม เนี่ย จะออกมาเป็นเม็ดๆก็เคาะ บางคนบอกเชื้อแก่ไม่ใช้ใช้ไม่ได้ไม่ใช่ครับสำหรับผมนะผมใช้ทุกครั้งนะครับ บางคนถามว่าถ้าซื้อมาแล้วยังไม่ใช้ได้ไหมได้ครับนะคุณก็ไปแช่ตู้เย็นไว้ คือรอให้เชื้อมันเดินเต็มก่อนพอเดินเต็มเสร็จแล้วคุณก็เปิดตู้เย็นแล้วก็ช่อแช่ช่องธรรมดานะไม่ต้องแช่ช่องฟิตนะครับแช่ช่องธรรมดาพอเวลาจะใช้ก็ออกมาวางไว้ข้างนอกสักวันหนึ่งก่อนเสร็จแล้วคุณก็มาเคาะอย่างเงี้ยครับ เคาะอย่างที่ผมเคาะเนี่ย ฟาดอย่างเงี้ยครับเคาะไปสังเกตว่าผมจะเอาหัวมุมเนี่ยลงนะครับลงเนี่ย เอาหัวมุมลง นะครับ ไม่ใช่ลงทั้งแป้งนี้แตกนะ นะบางคนก็เคาะตรงนี้ก็ได้จะเคาะฝั่งนี้ก็ได้แต่ต้องระวังเคาะฝั่งนี้เพราะว่าไอ้จุกนี่ สำลีนี่จะหลุดออกไปนะถ้าเราสะบัดแรงแต่ ผลมากผมจะเคาะตรงนี้ อย่างเงี้ยครับนะ เคาะแล้วเดี๋ยวเอาไปวางไว้ ถามว่าต้องให้แตกหมดไหมถ้าแตกหมดเลยดีครับนะให้มันร่วนเลยดีแต่ถ้ามันไม่ร่วนหมดก็ไม่เป็นไรหรอกครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยมาเคาะซ้ำอีกก็ได้นะครับตอนที่เราหยอดหยอดอยู่เนี่ยบางทีมันเกาะกันแน่นมากๆครับเพราะเชื้อมันแก่นะแต่ถ้าเกิดเชื้อไม่แก่เนี่ย มันก็เคาะแป๊บเดียวก็ร่วนแล้วนะ อันนี้รัดไว้อย่างนี้ได้นะครับ ถามว่า ถามว่า ซื้อใช้โอเคไหม แต่ปัญหาของการซื้อใช้คือให้เขาหยิบเชื้อให้ถูกแล้วกันถ้าคุณอยากหยอดภูฐานเขาไปเอาฮังการีมาให้คุณนี่ก็จบเลยคุณสมมติคุณหยอดพันก้อนเนี่ยหรือคุณหยอดหมื่นก้อนไม่ใช่ภูฐานหมดแล้วคุณขายภูฐานแล้วได้ฮังการีมาแล้วเวลาเปิดดอกแล้วรอไป ประมาณสี่สิบห้าวันอย่างเงี้ยแล้วพอเชื้อรัดตัวเปิดมาเอ้ากลายเป็นเห็ดอื่นอ่ะจบเลยนะแล้วคุณจะไปขายส่งแม่ค้ายังไงก็ คือก็ต้องให้มันให้มันรู้แน่แน่นะว่าต้องเป็นอันตัวนี้เป็นเชื้อที่เราต้องการหยอดนะครับอ่ะ นี่ก็เคาะไปครับ เคาะไปครับไม่ต้องไปกลัวแตกหรอกครับเพราะว่ามันไม่ได้แตกง่ายเพราะเราตรงข้างล่างนี่ลงนะครับถ้าเราพลิกเอาตรงที่มัน ที่มันติดกันเนี่ยไว้ข้างล่างได้เนี่ยมันจะกระแทกดีมันจะแตกมันจะแตกหมายความว่าไอ้เม็ดที่มันเกาะกันอยู่มันจะแตกออกจากกันนะครับนะอันนี้ผมว่าพอแค่นี้เหนื่อย เดี๋ยวพรุ่งนี้พอใกล้ๆหยอดแล้วค่อยเอามา ตอนเราหยอดอยู่แล้วมาเคาะใหม่ได้พอมันใกล้ๆหมดนะครับ อ่า อันนี้คือ อันนี้แล้วแต่คนนะอันนี้ผมทำแบบนี้แต่ถ้าขั้นอื่นที่เคยทำแล้วไม่ทำแบบนี้ ก็ไม่เป็นไรบางคนนี่ บางคนนี่ทำแบบนี้ก็ได้นะครับถ้ามีแอลกอฮอล์นะพอดีแอลกอฮอล์ผมหมด บางคนก็เอาตัวนี้ครับเหล็กแล้วก็ทำหัวให้มันเป็นหัวตีแบบนี้ครับแล้วก็จุ่มแอลกอฮอล์แล้วก็ลนไฟแล้วเข้าไปหมุนตีข้างในนะครับเอามือหมุนถ้าไม่อย่างนั้นก็สว่านเสียบแล้วหมุนก็ได้ถ้ามันแข็งมากๆอย่างเช่นพวกเห็ด พวกเห็ดขอนนะมันจะแข็งนะครับนะแต่ถ้าเป็นเห็ดภูฐานเนี่ยแก่ยังไงมันก็จะเคาะได้นะนะครับแต่ถ้าเกิดมันแค่เคาะไม่ออกจริงๆคุณก็เอาเนี่ยครับ แต่ว่าอย่าลืมต้องแอลกอฮอล์ก่อนแต่ผมไม่ค่อยใช้ละอันเนี้ยถ้าไม่จำเป็นจริงๆแล้วอะเพราะว่าไม่อยากเอาอะไรเข้าไปข้างในมันนะครับพอไปเนี่ยเรามันไอ้สมมุติในตัวนี้มันมีราอื่นอยู่เนี่ย ต่อให้เราลนไฟแล้วอะไรแล้วก็แล้วแต่มันก็มีเสี่ยงในการที่จะติดเชื้อในขวดได้นะครับก็เลยใช้เคาะอย่างนี้ดีกว่านะครับเคาะเคาะอย่างเงี้ยมันก็มันยังไงก็แตกครับถ้าเป็นภูฐานอะ นอกจากนอกจากขอนหรือเห็ดบดเห็ดอะไรเงี้ยมันจะ เชื้อมันจะเหนียวเพราะฉะนั้นก็ต้องใช้เนาะเนี่ยเคาะอย่างเงี้ยครับ เนี่ยเคาะไว้อ่าเห็นไหม ได้แล้ว อันนี้ถามว่าการหยอดเชื้อต้องใช้กี่ขวดพันก้อน ของผมก็ หยอดขวดหนึ่งก็ ร้อยกว่าก้อนนะเนาะแต่ว่าถ้าคุณคิดว่าคุณมันน้อยไปสำหรับคุณคุณก็อาจจะขวดหนึ่งห้าสิบก้อนหกสิบก้อนสำหรับมือใหม่นะ ห้าสิบก้อนอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่าคุณหยอดมานานแล้วคุณชำนาญแล้วคุณอยากจะแบบเฮ้ยประหยัด คุณก็ นั่นเลยนะครับก็ ทำเหมือนผมก็หยอดน้อยๆมันก็เดินครับหยอดน้อยๆแต่มันเดินช้านิดนึงเพราะว่ามันสตาร์ทตัวน้อยๆ ครับ เนี่ยเคาะเรียบร้อยแล้ว แต่พรุ่งนี้เช้าเรามาดู ว่าเป็นยังไง เพราะนานๆเขาเริ่มเมื่อยนะครับเพราะมันเยอะ ยิ่งแต่ถ้าเกิดว่าเชื้อมันไม่ไม่แก่มากมันจะเพาะง่ายนะแต่อันนี้มันเชื้อแก่นะครับเชื้อมันจะเดี๋ยวมันจะเริ่มมีตอกแล้วแต่มันยังไม่ถึงขนาดนั้น ได้ก็เพาะประมาณนี้ครับ เสร็จนะครับ ขอเสร็จแล้วก็วางตั้งไว้ตั้งไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาไปหยอดได้เดี๋ยวจะมาดูว่าการจับตัวเป็นยังไงนะครับพอเวลาเรา อันนี้จะไปจับดูไม่ได้นะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยดูนะครับ ว่ามันจะผ่านไม่ผ่านคราวนี้แถมอีกนิดนึงนะนอกจากการเคาะเชื้อก่อนหยอดแล้วหนึ่งวันเนี่ยอย่างต่ำเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูการตัดกระดาษ ถ้าบางคนเนี่ย ปิด กระดาษหลังจากการหยอดนะครับไม่ได้ใช้จุกนะอันนี้บางคนใช้ปิดกระดาษก็จะมาดูการตัดกระดาษ อันนี้เราใช้กระดาษหนังสือพิมพ์นะครับอย่าไปใช้กระดาษที่มันหนามากเกินไปนะอันนี้ความชื้นจะออกไม่ได้นะครับออกซิเจนก็จะเข้าไปไม่ได้เหมือนกันยากก็เน้นกระดาษหนังสือพิมพ์ครับเวลาทำก็คือมันเป็นทั้งฉบับแบบนี้นะเราก็พับครึ่งนะครับ นะอันนี้ ตรงนี้คือเราที่เราพับครึ่งเห็นไหมพับครึ่ง นะพับครึ่งแล้วเห็นไหมครับเราก็ตรงตรงนี้มันจะติดกันอยู่ด้านข้างนะครับสันสันมันจะติดกันอยู่เราไม่ต้องไปสอดแบบนั่นแหละครับเราตัดไปเลย ตัดอย่างนี้ นะตัดไปเลยครับเพื่อที่จะให้มันขาดจากกันแต่เราขี้เกียจสอดกรรไกรเข้าไปเราตัดไปเลย อันนี้คือแบบสอนให้ละเอียดนะบางคนถามว่าอุ้ยเวอร์กระทั่งสอนกระทั่งตัดกระดาษหนังสือพิมพ์บางคนไม่เคยทำไม่รู้ทำยังไงอะจะพับแบบไหนอะสมัยก่อนผมเหมือนกันเอาจะพับยังไงวะ เราก็มั่วๆมั่วนะสมัยก่อนนะไม่รู้จะถามใครนะ พอเราทำเป็นเรารู้สึกว่าเออมันต้องตัดแบบนี้แบบนี้ก็ใช้ทักษะส่วนบุคคลเนี่ยแล้วพอเสร็จแล้วเนี่ยพอตรงสันเรียบร้อยแล้วเราก็มาตรงนี้นะครับตอนที่เราพับครึ่งเราตัดออกจากกัน เราตัดออกจากกันนะครับนะเอาเข้าสอดตรงกลาง หาตรงกลางก่อนเอาฝั่งนี้ดีกว่า เพราะเมื่อกี้ตัดเข้าไปแล้ว <laughs> พอจะหาตรงกลางยาก อ่านี่ตรงกลางอันนี้ หาตรงกลางนะครับได้ตรงกลางตรง ขยับกล้องขึ้นหน่อยอ่าตรงกลางนะครับนะเห็นไหมตรงกลางที่พับครึ่งก็คือตัดครึ่งอ่ะนะครับตอนพอตัดตรงสันแล้วเราก็ตัดครึ่ง นะครับตัดครึ่ง อย่าถามนะว่าฉบับหนึ่งได้ได้กี่ก้อนไม่รู้แหละบางฉบับมันหนา บางฉบับมันพอเราตัดครึ่งเสร็จแล้วเราพับครึ่งของครึ่งหนึ่งครับ พับครึ่งของครึ่งหนึ่งเห็นไหมตามแนวนี้นะครับพับครึ่ง อ่ะเราตัด แล้วก็รูดมัน เนี่ยครับแล้วก็พับครึ่งของครึ่งอีกทีหนึ่งเราก็สอดตรงกลางครับ สอดตรงกลาง แล้วก็ตัดครับเราเน้นครึ่งครึ่งอะครับตัดแบบพับครึ่งพับครึ่งไปเรื่อยๆอะ พับครึ่งพับครึ่งไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ผมจะปิดกระดาษเพราะว่าเดี๋ยวจะหน้าร้อนแล้ว ผมจะไม่ปล่อยเฉพาะอ่า ปิดเฉพาะอาจะไม่ใส่สำลีอย่างเดียว โดยที่ไม่ปิดจุกหรือไม่ไม่ปิดกระดาษนะครับทีนี้เราก็จะแบ่งสองอันมันหนาเกินนะครับเราก็มาพับครึ่งอีกนะครับ แล้วก็ตัดครึ่งอย่างเดียวใช้คำว่าครึ่งครึ่งไม่ใช่โครงการคนละครึ่งนะครับนะอันนี้คือครึ่งครึ่งในการตัดเนี่ยพอได้ครึ่งอีกก็พับอีกก็อีกครึ่งอีก นะครับพับครึ่งอีก อันนี้คือผมไม่รู้นะที่อื่นสอนไหมแต่ผมสอนหมดทุกขั้นตอน <coughs> จะได้เคลียร์ปัญหาไปเลยนะครับมันเอ้ยแต่ให้ผมจะตัดกระดาษยังไงบางคนตัดกระดาษก็ถามเพราะว่าเขาไม่รู้เนาะบางคนไม่ใช่ว่าอะไรหรอกเขาไม่รู้นะถ้าเขารู้เขาคงไม่ถามนะครับทุกอย่างพับครึ่งหมดครับนี่ก็พับครึ่งนะครับนะพับครึ่งพอครึ่งครึ่งเสร็จแล้วก็จบ จนเหลือประมาณนี้ครับ นะ เนี่ยประมาณนี้ครึ่งสุดท้าย จะเหลือเท่านี้ เห็นไหมประมาณนี้ นะครับถามว่าเหลือท่านประมาณนี้มันกี่เซนล่ะเดี๋ยวประมาณให้อ่าเดี๋ยววัดให้ มันก็จะเหลือประมาณสามนิ้วครึ่งคูณสองนิ้วครึ่งนะครับใช้ได้แล้วปิดจุกได้แล้วนะครับปิดคอได้แล้วนะครับเนี่ยเนี่ยครับก็ตัดครึ่งเหมือนเมื่อกี้นี้ บางคนถามว่าพับสุดๆแล้วครึ่งไปครึ่งมาแล้วมันเหลือเท่าไหร่อ่ะพอเราไม่บอกไปก็ไม่รู้อีกอันนี้เพราะว่าบางทีเขาก็เนาะไม่รู้จะตัดเท่าไหร่ไง นะเพราะมันครึ่งตลอดเสร็จแล้วเราก็มาดูลองมาวัดดูครับครึ่งสุดท้ายมันจะเหลือประมาณสามนิ้วครึ่งถึงสองคูณสองนิ้วครึ่งเนี่ยเห็นไหมเท่านี้ นี่ก็คือการตัดหนังสือพิมพ์ที่จะไปปิดแทนจุกนะครับจำได้ไหมที่ผมสอนไว้ตอนที่อัดก้อนแล้วผมปิดจุกไว้ทั้งหมดสามแบบแบบที่หนึ่งปิดสำลีเฉยๆแบบที่สองเอาจุกใส่สำลีแบบที่สามไม่ต้องใส่สำลีแต่ปิดจุกด้วย กระดาษกาวนะครับกระดาษกาว เดี๋ยวเราจะมาดูว่าอันไหนที่ต้องใช้กระดาษอันไหนที่ไม่ต้องใช้กระดาษอันไหนที่ใช้จุกเฉยๆปิดกับใส่สำลี แต่อันนี้ วันผมว่าผมใช้กระดาษ นอกจากหน้าฝนที่ผมจะไม่ใช้กระดาษนะครับเพราะหน้าฝนความชื้นมันเยอะอยู่แล้วไม่ต้องกลัวความชื้นสัมผัสในอากาศมันเยอะเราก็เลยไม่ต้องปิดอะไรก็ปิดแต่แต่สำลีเฉยๆแต่ถ้าปิดสำลีเฉยๆคุณก็ต้องยอมรับได้ว่ามันเร็วจริงในการหยอดแต่ว่ามันจะเสียเวลาอ่ามันจะเสีย สำลีเยอะหน่อยเพราะมันต้องใส่เยอะหน่อยนะครับ อ่า นี่เสร็จแล้วได้มาแล้วกระดาษนะเดี๋ยวก็ไปพรุ่งนี้เช้าตอนเราหยอดเชื้อ เราก็จะปิด กระดาษที่จุกมันนะครับ อ่าหวังว่าทุกคนคงจะได้ประโยชน์กับคลิปนี้นะครับ อ่าคอมเมนต์ได้นะดีไม่ดียังไงไม่เข้าใจตรงไหนพิมพ์มาถามได้นะครับสำหรับมือใหม่นะ สำหรับมือเก่าก็ คงไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่าทำกันอยู่แล้วนะครับแต่ตอนนี้ผมเน้นคนที่ทำใหม่ๆเลยที่อยากจะทำเทรดเป็นอาชีพเสริมนะผมไม่เน้นให้ทำเป็นอาชีพหลักนะครับเพราะว่า ถ้าทำอาชีพหลักจริงๆต้องต้องเปิดก้อนจำนวนมากจะมาเปิดแค่พันสองพันสามพันก้อนเนี่ยไม่พอรับประทานนะครับนะยิ่งมีผ่อนบ้านผ่อนรถด้วยเนี่ยไม่มีทางนะครับเสียเวลาที่จะทำนะครับนะให้ทำเป็นอาชีพเสริมแต่ถ้าเกิดคุณเปิดเป็นหมื่นก้อนสองหมื่นก้อนหรือสามหมื่นก้อนเงี้ยอย่างนี้ก็โอเคครับก็ทำเป็นอาชีพหลักได้ ถามว่าผมก็เปิดหมื่นห้าร้อยไอ้หมื่นห้าพันก้อนก็ผมก็ทำคนเดียวเหมือนกันนะทำคนเดียวมันจะเหนื่อยนิดนึงไม่นิดอ่ะเหนื่อยเยอะนะครับก็แต่ว่าโชคดีที่เราก็มีระบบอัตโนมัติทั้งหมดเพราะว่าการลดน้ำอัตโนมัติอะไรอัตโนมัติสิ่งเหล่านี้อะไรก็แล้วแต่ถ้าเราใช้อัตโนมัติได้มันจะดีนะครับเพราะว่าเราไม่ต้องมานั่งกังวลว่าเราลืมรถไหมหรืออะไรไหมแล้วเราก็หมั่นตรวจเช็คระบบต่างๆว่ามันทำงานปกติไหมนะครับเพราะเราไม่อยู่บ้านอย่างเงี้ยนะแล้วเราทำเป็นอาชีพเสริมเนาะ ก็ถามถามอะไรอีกนะครับก็พิมพ์มาไว้ผมตอบได้ผมก็จะตอบอันไหนที่ผมไม่รู้ผมก็ไม่ตอบนะครับผมก็จะบอกว่าผมไม่รู้ผมจะบอกตรงๆนะถ้าไหนที่ผมรู้ผมก็บอกได้ผมก็บอกทั้งหมดนั่นแหละ อ่าจะไม่แบบมาเฟกว่าเฮ้ยกูรู้แล้วกูจะบอกกูกูแกล้งบอกแบบบอกไปแอบบอกไปแบบบอกทั้งที่เราไม่รู้เนี่ยผมว่ามันจะเป็นการทำร้ายคนที่เขาเอาความรู้นั้นไปมากกว่านะครับ ก็ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้ครับหวังว่าเพื่อนๆคงจะได้อะไรกับสิ่งที่ผมนำเสนอการทำแบบนี้นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ